กูนัดมึงบ่ายโมง <laughs> นี่กี่โมงแล้ว
นี่ มันก็ตรงเวลานะบ่ายโมงเป๊ะยังไม่เห็นเลย
อยู่ไหน <laughs> เจ้าของร้านเขาเปิดรอแล้ว จะถ่ายไหมวันนี้ นี่ขนาดแม่งยังไม่ดังนะเนี่ย ไอ้เหี้ย
ถ้าดังก็คือนัดเช้ารอเย็นอ่ะ
ถ้าดัง4 โมงไม่ได้ถ่ายกล้วยทอด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดูทรงตรงเลย ไอ้เหี้ยทรงสัสสัส
โคตรวันมิวอ่ะ พี่วอยสวัสดีพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้เหี้ยพี่วอยเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับ ซิกวอย <laughs> ขอ lay back สักหน่อยดิ
อะไรนะ
lay back
อะไรเลยแบ็กอะ
เลยแบ็คสักหนึ่งบาร์
lay back ให้ฟังหน่อย
โยวันนี้เราอยู่ที่สยามโยคนไม่ควรจะล้างอ่ะโอ้โย ไปเถอะไป
โอ้ยเหี้ย มา nicefeet พาไอ้เหี้ยนี่เขามาแต่งตัวหน่อย
ผมอาจออฟหน่อยไม่ค่อยได้ออกจากบ้านในช่วงเนี้ย
ใช่ปลดนี่ไงปลดล็อกดาวน์แล้วจะไปเดท
อ่าใช่
ไอ้ก้าว
ครับ
เจ้าของร้าน nicefeet
สวัสดีครับ
มาแต่งตัวให้ นู่นทางนู้นร้านคุณมีอะไรบ้างเนี่ยที่จะมาแต่งตัวให้
ร้านผมส่วนใหญ่จะเป็นพวก streetwear sneaker อะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมเนี่ย
งานเดินเข้าไปเลย
ดูโดยรอบก็จะมีแบบประมาณอย่างนี้เลยครับ เป็น wall รองเท้าต่างๆ มีพวก Drew House Essential ครับ Off White แล้วก็ Supreme Anti Social Palace แล้วก็จะเป็นแบรนด์ของทางร้านอยู่ตรงนี้นะครับ
อย่างคนอ้วนอย่างนี้มีไซส์ไหม
ไม่มีไม่ให้
คือไม่ให้กูใส่
ไม่ให้ไม่ซื้อด้วย
อ้าวโอเค
ไม่ขาย
มีหลายไซส์ครับ
ไม่ขาย
ถ้าไม่มีไซส์ก็สามารถสั่ง pre-order ทางร้านได้นะครับ
แล้วก็จะมีของ
ไม่มีเหมือนกัน
ไม่มีพี
เอาเงินมา
เฉยๆพี
ช่วยอะไรครับเนี่ย
หมด
เอาฟิล
หมดทุกเลย
ยอกยอกยอก
ยืมเงินมาหมุนหน่อย เราเล่นครับมีของถ้าแจ้งราคาคือมีของครับ
นี่
item ขายดีจะเป็นอันไหนครับ
ส่วนใหญ่เขามา
ช่วงนี้ที่ขายดีจะเป็นพวก anti-test พวกโควิดเลยนะครับ
อ้าวเอ้า
ไม่ใช่ครับ ส่วนใหญ่เป็นพวกเสื้อผ้าที่
กูไม่หานะ
ใส่ง่าย พวกessential อย่างเงี้ยครับขายดีแล้วก็พวกรองเท้าแบบ
อืม
simple simple พวก Air Force พวก Dunk หรือว่า Jordan ที่เป็นกระแสครับขายดี
รุ่น basic นี่ไง Essential ไง Fear of God Essential
ได้ไหม
ได้อะไรครับสีเรียบๆเลย
แต่ลายมันอยู่ติดคอกันนะ
มานี่ด้านหลังตลกมาก
อ๋อไอ้โง่โง่โง่ แต่ข้างบนขายหรือว่าโชว์
ข้างบนก็ขายครับ
ขายไม่ได้วางไว้อวดเฉยๆขายทุกอย่าง
ขายครับ ไม่อวดครับไม่อวดครับต้องการเงินครับ หิวเงินเหมือนกัน
ยุคนี้ต้องหิวเงินหน่อยนะไม่งั้นอยู่ไม่ได้
อย่างนี้ก็หิวเงินครับไม่ค่อยมีลูกค้า
นี่นะในตู้นี้ก็
ไม่ขาย
เออ
ขาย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 เหมือนกัน
กู อย่างชอบมึงเลย
ขายเหมือนกันขายเหมือนกัน ไม่ขายเอาอะไรแดกครับ
ขายกันคือขายลูกชิ้นในร้านอะตัวมันก็ขาย
เออ ตู้นี้ก็ขายนะ
ไปยังไงนะวันนี้มาทำอะไรเนี่ย
ขายเนี่ยมา
ยังคุยกันไม่จบอีกเหรอว่ามาทำอะไร
แต่งตัวไงพูดกี่รอบแล้วเนี่ยโอ้ย
มาจัด 2เซต2ชุด
ทั้งสองชุด
mix and match
เราต้อง
ฉลองร้านอาหารเปิดพาหญิงไปเดทไปดูว่าพี่ก้าวเขาจะเลือกอะไรให้น้องนัดวันนี้
จัดไปครับ
ลูกแรกยังไงอะ
ลุคแรกที่ดี
ที่ดี
คือลุคนั่ง
ที่ดี
ลุกหนึ่ง
ไม่ใช่
เฮ้ย
สอง
เดี๋ยวน้องตัวสูงอะไรเงี้ยอาจจะเลือก
มึงเล่นไม่ดูสุขภาพกูเลย
ขายาวของทางร้านนะครับเป็นแบรนด์ที่ collab กับพี่ดีสวิตดักนะครับ
อืม
อันนี้เขาเป็นคน create design ขึ้นมาหนึ่งตัว
มีแบรนด์ของตัวเองด้วยเหรอ
อย่าด้อยค่าแบรนด์ผม
เฮ้ยใช้ได้นะไม่ธรรมดานะคุณเนี่ย
อันนี้ก็เป็นเสื้อทางร้านครับเสื้อที่เพิ่งออกใหม่เป็นเสื้อ Tie Dye Collection
เป็นทรง oversize
ตรงสกรีนจะเป็นแบบตัวนูนหมดเลยนี่
เฮ้ยไม่ธรรมดา
เป็น detail นะ
ใช่ ส่วนรองเท้าผมอะส่วนตัวผมเองอะชอบเป็นคนแบบแต่งแบบสีฉูดฉาดแบบ ลายๆเงี้ยผมไม่ค่อยแต่งเรียบเท่าไหร่ครับ
เน้น multicolor
ผมก็จะแนะนำพวกจะเป็น Dunk ครับเพราะว่าเป็นโมเดลที่ใส่ง่าย ตัวนี้ Dunk พาร่านี่เหมาะ ที่สุดแล้วครับ
อย่างสีนวลหรือสีธนนชัยนี่ชอบไหม อะไรเนี่ยโทษทีข้ามไปโทษที
พี่ทำอะไรของพี่นะ
โทษที
จะเป็นตัวนี้ครับ เสื้อหยิบเสื้อก่อนหยิบเสื้อมาก่อนแต่งง่ายๆครับก็ไม่ง่ายนะสีก็เยอะนะ
ก็เยอะนะลายตา แต่ก็ได้อยู่ได้
เดี๋ยวลองดูแต่งมารู้ว่าเป็นยังไง
ได้
จัดไป
ไป
ไป
จัดไป
ครับ
ถนน ราคา ลุคนี้มีอะไรเท่าไหร่บ้างเนี่ย
หนึ่งเซต
เสื้อตัวนี้
ครับ
เสื้ออยู่ที่790ครับ กางเกงอยู่ที่ 1,000 บาท ส่วนรองเท้าอยู่ที่ 16,900 ครับ
เป็นไง
มีส่วนลดไหม
ส่วนลดไม่มีครับตอนนี้ชาร์จเพิ่มอย่างเดียว
โอเคถูกต้องเฉียบยุคนี้ต้องอย่างนี้แหละ
ยุคนี้ต้องชาร์จเพิ่ม
ตามนั้น
โอ้ไอ้กล้วยทอดโอเคดันเซตแรกจบไปหมื่นนิดๆเออใสๆ
เหมือนในนี้สบาย
ใส
เออ
ใสตังใส
ไปลุคสอง
ๆส่วนตัวผมชอบตัวนี้นะผมเป็นคนชอบแบบเยอะๆอยู่แล้วอะกับตัวเนี้ยคือโคตรชอบเดี๋ยวลองตัวนี้ดีกว่าเสื้อเนี่ยมันมีเซตของมันอยู่แล้วเป็นเสื้อเชิ้ต
เฮ้ย total look เลยเหรอ
เลยอน total look ก็จะแบบนี้แต่ผมไม่เอาหรอกผมชอบแบบ
โอเค อ่ะ
ไม่ชอบให้มันแบบเหมือนกันมาก
อ๋อมันซ้ำไป
ผมเบื่อ
โอเคหมายถึงว่าเบื่อเสื้อผ้า
พี่แล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูอย่างชอบมึงเลย
ขาด
นี่ดีกว่านี่ดีกว่าเราแบบลุคที่แบบเป็นแบบรองเท้าแตะที่ไม่เหมือนรองเท้าแตะเพราะว่ามันคือรองเท้าตบ
เฮ้ย อุ้ยอุ้ย
เนี่ย
ไม่ใช่
อุ้ย
ตบจริงวะเจ็บปะ
อุ้ย
ไม่มีรายการไหนแล้วรองเท้าตีพิธีกรอ่ะในโลกนี้ไม่มีแล้วพี่
อุ้ยไอ้ก้าวไอ้เหี้ย
รองเท้านี้เดี๋ยว ขอเป็นตัวเลือกก่อนแล้วกันยังไม่ชัวร์แต่ว่าอยากให้แต่ง
ถ้าสงสารที่ผ่านเป็นได้แค่ตัวเลือกไอ้เหี้ย
ผมชอบตัวนี้
เฮ้ย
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 พาเลท จัดไปหยิบ
แต่ผมชอบแต่งตัวแบบเยอะก็คือแบบยัดแม่งเลยก็คือแค่นี้ผมจะไม่พอ
อ่ะ
ก็เลยแบบ
เอาอะไรอีก
กำลังแบบเอาหลวงพ่อคูณไปใส่นำโชคสักหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมคิดว่าแต่สีมันก็โทนนี้ก็ต้องแบบดำไง
บ้าไปแล้ว ดำ
ใช่ดำล้วนก็จะเป็นนี่ทับไปเป็นตัวสวม ตัวคลุม ก็อีกลุคหนึ่งก็เป็นลุคแบบเหมือนจะสบายแต่ก็ไม่สบายน่าจะร้อนสัตว์กลัวเดี๋ยว
ไม่เป็นไรเรื่องความร้อนไม่มีปัญหาถ้ามันเท่
ไม่ถ้าไม่เท่ไม่ทนไง
พูดแล้ว
ถ้ามันเท่เราทนได้
แต่ ถ้าเท่เราทนได้อยู่แล้ว
ใช่ก็จะเป็นนี่3
เรื่องพวกนี้
1 2 3 4 ชิ้น
ไปดูกันว่าสภาพจะออกมาเป็นไง เหมือนเดิมราคาชุดนี้มีอะไรเท่าไหร่บ้างครับ
แจ็คเก็ต 31,900 ครับ
พ่อคูณ
เสื้ออะไรเสื้อพาเลท
เสื้อ palace 3,900 ครับ กางเกง 5,900
ไม่ใช่
ส่วน Yeezy Slide คู่นั้น 10,900 ครับ เกือบ 50,000 เกือบ 50,000
ฝากร้านหน่อยครับพี่อาฝากร้านหน่อย
ฝากร้านไว้หนึ่งเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อน
เออ
โอเค
ได้ก็เดี๋ยวกูดูแลให้ไม่ต้องห่วงเลยของในร้านมึง
ร้านอยู่ที่สยามซอย 2 นะครับ รับ pre-order consignment แล้วก็ cleaning and sole ครับเข้ามาได้ทุกวัน
มีออนไลน์ไหมครับพี่
ออนไลน์ก็มีออฟไลน์ก็ได้
แล้วถ้าอยากคุยกับเจ้าของร้านส่วนตัวแบบหนูชอบพี่อะไรอย่างเงี้ย ต้องติดต่อยังไงทางไหนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีไม่มีไม่มี
ฮะเฮ้ยไม่มีเหรอฝากไอจีไอตรงไอจีหน่อยดิ
ไม่มี IG nicefeet ก่อนแล้วกันครับ nicefeet_th นะครับ IG ร้าน แล้วก็ IG ผมก็ kkk.aaw ครับ
ได้ขอบคุณมากเจอกันครับบาย
ขอบคุณครับ